ตกปลาแลกไอเทมสุดพิเศษ เช่น หอกใหม่ที่สามารถแลกได้ถึงขัด 5 และไอเทมอื่นๆอีก ระบบตกปลาจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยไทโยคุง วันนี้ไทโยคุงจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับระบบตกปลาในเกมกันนะครับ โดยเพื่อนๆต้องมีเลเวล rank ผจญภัยที่เลเวล 30 ขึ้นไปหรือเท่ากับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบตกปลาได้นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปทำ quest ที่มีชื่อว่าการระเบิดปลาครั้งใหญ่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับเบ็ดตกปลามา 1 อัน และเหยื่อตกปลาอย่างละ 10 พร้อมแบบแปลงคราฟเหยื่อตกปลา 1 ชิ้นนะครับ ส่วนแบบแปลงเหยื่อตกปลาแบบอื่นๆ จะต้องตกปลาแล้วเอาไปแลกแบบแปลงมานะครับ ทีนี้เรามาเช็คตำแหน่งกันว่ามีที่ไหนเป็นจุดตกปลากันบ้าง หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งตกปลากันแล้ว เรามาดูเรื่องของเหยื่อที่ใช้กันดีกว่าครับผม เหยื่อที่ใช้กับปลาแต่ละประเภท แต่ละลักษณะจะต่างกันนะครับ เหยื่อแบบแปลงฟรีที่ได้มาสามารถตกปลาได้ตามภาพนะครับ ส่วนเหยื่อที่ต้องตกปลาไปแลกกับแบบแปลง สามารถตกกับปลาได้ตามภาพพวกนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคการตกปลาและ gameplay ของระบบตกปลากันนะครับ ให้เราเลือกตำแหน่งดีๆในการเข้าสู่ gameplay ของระบบตกปลาในบริเวณของจุดตกปลานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดปุ่มเข้าสู่ gameplay แล้วทำการเลือกเหยื่อให้เข้ากับปลาที่ต้องการจะตกนะครับผม แล้วก็ทำการคลิกค้างเพื่อวางตำแหน่งการเหวี่ยงเบ็ดตกปลาลงไปในบ่อนะครับ พยายามอย่าเหวี่ยงเบ็ดไปใกล้ตัวปลามาก ไม่เช่นนั้นปลาจะตกใจแล้วไม่กินเบ็ดนะครับ เทคนิคคือให้เราเหวี่ยงเบ็ดไปตรงส่วนหน้าของปลาเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นให้รอปลากินเบ็ด พอปลากินเบ็ดแล้ว ให้เราทำการคลิก1ครั้ง เพื่อเข้าสู่การเย่อกับปลา แล้วหลังจากนั้นให้เราคลิกค้างหรือปล่อยเพื่อทำการควบคุมเกจไม่ให้ออกนอกกรอบ เพราะว่าปลาจะหลุดไปแล้ว เราจะอดได้ปลาและเสียเหยื่อแทนนะครับ แลกไอเทมกับ NPC หลังจากที่เราตกปลากันไปแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่ามีไอเทมชิ้นไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม สำหรับไอเทมและ NPC นั้นจะแตกต่างกันนะครับ NPC และไอเทมจะแยกกันไปตามเมืองนะครับ และสำหรับตำแหน่งที่ NPC ยืนอยู่นั้นจะเป็นไปตามภาพนี้นะครับผม ไอเทมของเมืองมอนสเตด จะเป็นไอเทมแบบแปลงเหยื่อตกปลา และเบ็ดตกปลาประจำเมืองนะครับ ส่วนไอเทมของเมืองหลิวเย่ จะเป็นแบบแปลงสร้างบ่อเลี้ยงปลาในกาน้ำชานะครับ และเบ็ดตกปลาประจำเมือง และสุดท้ายไอเทมของเมืองอินาซุมะจะเป็นอาวุธหอก4ดาว และที่ขัดเกลาหอก4ดาว และสุดท้ายเบ็ดตกปลาประจำเมืองนะครับ ส่วนการเกิดของปลานี้จะขึ้นกับเวลาของวันที่เราตกนะครับปลาอาจจะไปเกิดในวันถัดไปและ 12 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ หรืออาจใช้เวลามากกว่านั้นนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบตกปลาของเกม Genshin Impact นะครับสำหรับผมแล้วของแลกไอเทมค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับผม แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะมีอัปเดตเพิ่มมาอีกนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไทโยคุงต้องขอลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม